นักข่าวพลเมืองวันนี้ชวนติดตามความร่วมมือในการแก้ไขปัญหาคนไร้สิทธิ์ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ให้พวกเขาได้เข้าถึงสิทธิสวัสดิการทางสุขภาพสิทธิขั้นพื้นฐาน ติดตามกับนักข่าวพลเมืองมูลนิธิสื่อสร้างสุขค่ะ
ไม่มีใครไร้สิทธิ์ในจังหวัดอุบลราชธานี คือประโยคสำคัญของเวทีสัมมนา ทิศทางการแก้ไขปัญหาคนไร้สิทธิ์จังหวัดอุบลราชธานี ณ โรงแรมสุนีแกรนด์ อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี โดยมูลนิธิเพื่อสุขภาพและการแบ่งปัน ร่วมกับเครือข่ายแก้ไขปัญหาคนไร้สิทธิ์จังหวัดอุบลราชธานี
นะครับในเรื่องของการนะครับให้สิทธิ์อันนี้ผมเรียนในที่ดีแล้วว่านอกจากพิสูจน์สิทธิ์คนที่เกิดมาแล้วได้ยังไม่สิทธิ์จำเป็นอย่างดีก็ณวิธีนี้นะครับคนที่เกิดนะครับจำเป็นต้องรับสิทธิ์ณวันนี้โดยซ้ำนะครับเพื่อไม่ให้มีปัญหาที่ต้องมาพิสูจน์สิทธิ์ในอนาคตอีกนะครับวันนี้เด็กที่เกิดและควรรับสิทธิ์ก็ต้องได้รับสิทธิ์ตั้งแต่วันเกิดเลยนะครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมันจะเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านภาคีเครือข่ายนะครับหรืออำเภอต้องได้รับแจ้งเกิดและให้เลข13หลักเขาเลยครับ จะได้ไม่ตกหล่นเหมือนที่เราดำเนินการในวันนี้โดยใช้2อำเภอนะครับนาตาลกับอำเภอเขมราฐเป็นอำเภอต้นแบบ
มีทั้งภาคส่วนราชการ อาทิปลัดอำเภอ กรมการปกครอง และหน่วยงานอื่นๆ นอกจากนี้ยังมีตัวแทนโรงพยาบาลอำเภอ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และเครือข่ายภาคประชาสังคม เพื่อนำสถานการณ์ผลกระทบที่เกิดขึ้น ในกลุ่มประชากรเปราะบาง ที่เข้าไม่ถึงสิทธิสุขภาพ และสวัสดิการขั้นพื้นฐาน มาพูดคุยเพื่อกำหนดทิศทางและแผนปฏิบัติการเพื่อแก้ปัญหา
ค่ะคนเราเกิดมาเป็นคนมันก็ควรที่จะมีสิทธิ์เป็นคนเท่ากันแต่ว่าจากที่เราทำงานกับคนไร้สิทธิ์เราเจอเลยว่าคนคนหนึ่งเกิดมาเนี่ยคนนี้ไม่มีสิทธิ์สุขภาพแต่คนนี้ทำไมได้บัตรสุขภาพคนนี้ได้เรียนหนังสือแต่ทำไมคนนี้ไม่ได้เรียนหนังสือดังนั้นในเรื่องของการที่จะส่งเสริมให้คนมีสิทธิ์ เท่ากันตามที่ควรจะได้ตามสิทธิมนุษยชนขั้นพื้นฐานดังนั้นก็คือมันจะเป็นข้อความที่เราอยากจะรณรงค์เผยแพร่ออกไปว่าคนควรที่จะเท่ากัน
ทั้งนี้จังหวัดอุบลราชธานีพบว่า มีผู้ที่มีปัญหาสถานะบุคคลจำนวนมากที่เข้าไม่ถึงและไม่ได้รับการแก้ไข แม้ในช่วงที่ผ่านมา จะได้รับการเพิ่มชื่อในทะเบียนราษฎร์ไปแล้ว จำนวน 130 คน แต่ยังมีอีกจำนวน 101 คนที่เข้าสู่กระบวนการแล้ว แต่รอการเพิ่มชื่อในทะเบียนราษฎร์ โดยมีคนที่รอนานที่สุดคือ 5 ปี และยังมีอีกหลายคนที่รอยื่นคำร้องแต่ไม่ได้รับการพิจารณา นักข่าวพลเมือง มูลนิธิสื่อสร้างสุขรายงาน